โครงการเพาะเลี้ยงกบ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดเชียงใหม่ พระราชดำริสมเด็จ พระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ความเป็นมาของโครงการ ด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ภาคเหนือ ระหว่างเดือนเมษา พ.ศ. 2538 นั้น ทรงทราบว่าในหลายที่ สัตว์ประเภทกบในธรรมชาติได้ลดจำนวนจนแทบไม่พบเห็น จึงทรงมีพระราชดำริความว่าควรดำเนินการสาธิตและส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ประเภทกบเพื่อฟื้นฟูธรรมชาติและเป็นอาหารโปรตีนให้แก่ราษฎรต่อไป กบเป็นสัตว์สะเทือนน้ำสะเทือนบก ซึ่งมีการแพร่กระจายอยู่ทั่วภูมิภาคของประเทศไทย โดยจะมีความสัมพันธ์กับชีวิตราษฎรไทยทั้งทางตรงและทางอ้อม เนื่องจากสภาวะแวดล้อมธรรมชาติได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก สืบเนื่องจากต้นน้ำลำธารถูกทำลายไป ทำให้ความชื้นในธรรมชาติลดลง และแหล่งหลบซ่อนอาศัยหรือแหล่งเพาะพันธุ์ตามธรรมชาติลดลงตามไปด้วย อีกทั้งการใช้ยาปราบศัตรูพืชและยาปราบวัชพืชของเกษตรกรไทยไม่ถูกต้อง ทำให้กบในธรรมชาติถูกทำลายลง ซึ่งเป็นการตัดวงจรตัวห้ำซึ่งใช้ควบคุมแมลงศัตรูพืช โดยธรรมชาติทำให้มีผลกระทบโดยตรงต่อการเกษตร ดังนั้นการผลิตพันธุ์กบและเขียดเพื่อปล่อยลงในแหล่งอาศัยตามธรรมชาติ นอกจากจะเป็นการอนุรักษ์โดยตรงแล้ว ยังช่วยควบคุมแมลงตามธรรมชาติให้เข้าสู่ภาวะสมดุลตามธรรมชาติ ซึ่งจะให้ผลดีทางอ้อมแก่เกษตรกรผู้ปลูกพืชสวนและพืชไร่ ตลอดจนการเพาะพันธุ์กบภูเขา เพื่อปล่อยตามอุทยานแห่งชาติต่างๆ เพื่อเพิ่มปริมาณของกบภูเขาเช่น กบเปอะ กบจุก ซึ่งปัจจุบันพบเห็นได้น้อยมากตามธรรมชาติทั่วไป ซึ่งกรมประมงสามารถเพาะพันธุ์ได้เป็นผลสำเร็จ และนำไปปล่อยคืนธรรมชาติโดยเป้าหมาย เพื่อให้ความสมดุลในธรรมชาติ และสามารถเป็นอาหารโปรตีนให้แก่ราษฎรไว้บริโภคต่อไป ที่ตั้งของโครงการ พื้นที่อำเภอแม่ริม อำเภอแม่แจม และอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อเพิ่มผลผลิตกบในแหล่งน้ำธรรมชาติและอนุรักษ์มิให้สูญพันธุ์ 2. เพื่อเป็นการเพิ่มอาหารโปรตีนและเสริมสร้างรายได้ให้เกษตรกรในพื้นที่ 3. จัดทำโครงการสาธิตการเพาะพันธุ์เลี้ยงกบพันธุ์ภูเขาและเขียวแลว และทดลองเพาะพันธุ์กระถาง ครับ ขอบคุณครับผม